ป้องกันไฟป่าแล้วก็ ลด พื้นลดอะไรฮะลดจุดความร้อน กว่าจุดนั่นเองนั่นคือแสงประสิทธิภาพในการลาดตระเวนในการออกตรวจแล้วก็
ครับก็แถลงข่าวถัดไปแล้วครับ ทุกช่องทางแล้ว เรื่องของสื่อฮะก็มีหน่วยงานอื่นๆมาขอ
เขารอใช่ไหมฮะก็ขอให้ทุกคนได้แต่เมื่อเช้าไม่มีใช่ไหมโป๊ะ
ว่าจะ admit ที่โรงพยาบาลไหน มันจะได้เป็นไอ้ warning ให้อำเภอนั้นได้ถูก
เดี๋ยวจะเรียนวันนี้ผมเชิญ ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ ชาญชัยโพธิรัตน์นะครับท่าน
เพราะมันตั้งอยู่ท่ามกลาง
ไม่ฉีดที่สะดวกครับไม่กล้าฉีดครับเดี๋ยวคน
ค่ะแต่ว่าจริงๆภาพ ก็คงต้องเป็น
PM 2.5 ก็ตามนะครับ อีกผลหนึ่งก็คือระยะยาว หมายถึงว่าเราเจออย่างเงี้ย ไปสัก3 ปีครึ่ง ผลกระทบที่เราเจอในวันนี้ใน 2-3 เดือนเนี้ยนะครับ มันจะ
จังหวัดเชียงใหม่แต่ว่า จังหวัดเชียงใหม่คือจะใช้ข้อมูลวัด เนื่องจากอย่าง PM ที่ศรีภูมิก็ไม่มีวัด 2.5 ไม่มีวัด